เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่สามร้อยแปดสิบหกนะหลวงพี่ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย แต่วันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดน้ำตกแม่กลาง น้ำตกแม่กลางนี้ก็อยู่ วัดน้ำตกแม่กลางนี้ก็อยู่ทางขึ้นดอยอินทนนท์ นะซึ่งเป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยมีความหนาวเย็นที่สุดปีนี้มีความหนาวแม่คะนิ้งเกิดบ่อยมาก นะน้ำตก ที่มีชื่อเสียงของอำเภอจอมทองซึ่งถือว่าใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากน้ำตกทีลอซูที่ จังหวัดตากนะที่อำเภออุ้มผางก็คือน้ำตกแม่ยะ นะเป็นน้ำตกโอ้เป็นม่านน้ำตกสวยงามมากนะ วันนี้หลวงพี่เลยอยู่ที่น้ำตกแม่กลางด้านหลังก็จะเป็น โลหะปราสาทนะซึ่งมีลักษณะของทรงเหลี่ยมที่มีความงดงามวิจิตรพิสดารอย่างมากมายนะเฉกเช่นเดียวกับถ้อยคำในพระไตรปิฎกนะในเรื่องราวของความฉลาดในอรรถฉลาดในธรรมนะการแสดงความไม่ฟั่นเฟือนนะย่อมยังแบบแห่งธรรมให้ดำรงอยู่นะความเป็นภควาที่เป็นผู้ประเสริฐที่สุด นะหรือการทำคุณความดีทั้งหลายนะ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นบัณฑิตนะหรือมรรคนั้นเป็น ทางแห่งความหลุดพ้นนะของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในอุปเนยสูตรนะที่พระองค์ทรงตรัสก็คือว่าชีวิตก็คือ อายุมีประมาณน้อยนะ ถูกต้อนเข้าไปเรื่อยเมื่อบุคคลถูกชราต้อนไปแล้วเนี่ยย่อมไม่มีผู้ป้องกัน บุคคลเล็งเห็นภัยนี้ในมรณะก็พึงละอามิตรในโลกเสียมุ่ง แต่สันติเถิดเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือในเรื่องราวของในอรรถกถานะอุปเนยสูตรนะที่ว่าชีวิต นะอัตอัตภาพก็ดีความสุขและทุกข์ทั้งหมดเนี่ยประกอบด้วยจิตดวงเดียวนะ ขณะของจิตนั้นย่อมเป็นไปเร็วพลันนะโอ้จิตนี่ไปเร็วมากนะแต่ว่าเราไม่รู้นะเราไม่รู้เราหลวงพี่สังเกตดูเรากระพริบตากันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนาทีหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบครั้งนะ สิบครั้งหรืออาจจะเกินนิดหน่อยนะชั่วโมงหนึ่งก็หกสิบนาทีก็หกร้อยครั้ง นะเอ่อยี่สิบชั่วโมงก็ เอ่อพันกว่าครั้งตกแล้ว สองพัน ครั้งอะแต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะแม้แต่ครั้งเดียวเพราะนั้น ลูกศิษย์ของหลวงหลวงพ่อเทียนได้สอนในเรื่องของ การมีตัวรู้ธาตุรู้ระลึกรู้มีสติระลึกรู้นะดูสังเกตดูการกระพริบตาของเรานะเมื่อเรา กระพริบตาเราก็รู้ว่าเออกระพริบตานะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะลืมนะเราจะลืมแล้วก็เราก็ค่อยๆไปนะเพราะฉะนั้น การทั่วถึงการรู้ทั่วถึงโดยชอบนะด้วยความอดทนความสงบมีจิตตั้งมั่นดีแล้ว นะสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงนะย่อมมีความยินดีหรือแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะความรักเสมอด้วยตนนั้นเนี่ย ย่อมไม่มีเพราะว่าเราต้องรักตัวเรานะที่จะทำคุณงามความดีสั่งสมคุณงามความดีใน นันนินิทานันทสูตรเอ่อนิทานันทิสูตรเนี่ยพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเพราะขับไล่ความหลับความเกลียดค้าน ความบิดกายความไม่ยินดีนะและความมึนเมา นะ ด้วยความเพียรอริยมรรคย่อมบริสุทธิ์ได้เหล่านี้เป็นต้นนะหรือการบำเพ็ญอินทรีย์อันยิ่งนะด้วยความเพียรวันคืนย่อมล่วงไปอย่างรวดเร็วที่เราจะต้องเอ่อ เห็นความสำคัญของเวลานะเป็นผู้มีการเป็นผู้มีบุญบารมีนะเป็นผู้มีศักย์ใหญ่คือมีบริวารมาก หรือการอบรมจิตนะ และปัญญาให้เจริญนะก็ย่อมมีแต่ความประเสริฐเหล่านี้เป็นต้นนะหรือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายนั้นเนี่ยยิ่งเป็นการดีอันนี้จะเป็นถ้อยคำเป็นวลีบ้างเป็นประโยคบ้างในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่นี้หรือถ้อยคำที่ว่าดุจจันทร์เพ็ญสมบูรณ์ด้วยรัศมีแต่เพราะว่าในคืน ขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยพระจันทร์จะเต็มดวงแล้วจะมีรัศมีจันทร์ที่แบบงดงามอยู่ในความมืดนะ หรือแม้แต่ในตายนะสูตรนะที่ตายนะเทพบุตรได้กล่าวว่า ถ้าบุคคลจะทำความเพียรพึงทำความเพียรนั้นจริงๆนะพึงบักบั่นทำความเพียรนั้นให้มั่นนะมีความมุ่งมั่นนะมีจิตเป็นสมาธิมีปัญญานะชนเหล่าใดมีใจผ่องใสมีความสงัดกายสงัดใจนะผู้ใส่ใจจึงจะรู้ได้และมนุษย์สำคัญก็คือเป็นผู้มีสติอยู่ ทุกเมื่อนั่นเอง นะเอ่อพอดี หลวงพี่หายไปหลายวันพอดีไป แสวงบุญไปสวดมนต์ที่ถ้ำอจันต้ากับถ้ำออโรราที่ เอ่อเมืองอลังกบัตนะเมื่อวันที่หกแล้วกลับมาเมื่อวาน นะอากาศก็ไม่หนาวเพราะอยู่ทางอินเดียตอนใต้นะ แต่ว่าต้องต่อเครื่องบินหลายต่อถึงสี่ต่อนะต่อเครื่องบินไปลงเอ่อเมืองไฮเดราบัดแล้วก็ขึ้นเครื่องต่อไปเมือง เอ่ออลังกบัตนะแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะก็ได้ไปชมถ้ำอชันต้าซึ่งถ้ำอชันต้านั้นเนี่ย เป็น เป็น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 พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนะที่พระสงฆ์นะแล้วก็กษัตริย์ นะผู้คนได้เจาะถ้ำอจันต้านะ ในปีพุทธศักราชสามร้อยห้าสิบนะก็ประมาณ เออ สองพันสองร้อย ปีแล้วอะนะ แล้วเวลาล่วงเลยไปอีก เอ่อประมาณสักแปดร้อยปีในปี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยพุทธศาสนาฝ่ายมหายานก็นะพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายมหายานก็เข้ามานะประพฤติปฏิบัติธรรมที่ถ้ำอจันต้านี้ นะก็มีถ้ำหลายสิบถ้ำนะเจาะหินออกมานี่เขาบอกว่า สองแสน ตัน สองแสน ตันตันละพันกิโลนี่ก็สองร้อยล้านกิโลอ่ะแล้วก็สงสัยกันว่า หินมันหายไปไหนหมดไปอยู่ที่ไหนอ่ะไอ้สองแสนตันเนี่ย หลวงพี่ว่าจากประสบการณ์ที่เห็นน้ำท่วมที่แม่สายเห็นน้ำท่วมที่เอ่อแม่อายอะไรเนี่ยนะหรือท่วมที่ลำน้ำฝางเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะพัดพาตะกอนแล้วก็แบบ ทับถมทับถมมากเลยแบบอาจจะถึงเข่าถึงเอว เอวเลยเพราะฉะนั้นเวลามันผ่านไป เอ่อเป็นพันปีเนี่ยนะหินเหล่านี้มันต้องอยู่ในใต้ดินนี่แหละนะซึ่งถ้ำอาจันต้านี้ก็พบโดยร้อยเอกจอห์นสมิธนะซึ่งเป็นนายทหารชาวอังกฤษเมื่อประมาณสักสองร้อยกว่าปีก่อนนี่เองนะเพราะว่าที่แถวถ้ำอาจันต้าเนี่ยมีเสือชุกชุม นะแล้วร้อยเอกจอห์นสมิธเนี่ยแกชอบล่าสัตว์แต่แกไม่ได้ไปคนเดียวหรอกใครไปคนเดียวมันต้องมีพวกไปนะปีนถ้ำปีนอะไรมันยาก ก็ยิงเสือตัวหนึ่งแล้วมันแบบว่าเสือบาดเจ็บทิ้งรอยเลือดไว้แกก็ตามรอยเลือดไปแล้วก็ไปเจอถ้ำอาชันต้า นะแล้วถ้ำอาชันต้านี้ต่อมาก็ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกเพราะว่าโหมันวิจิตรพิสดารนะพอวันต่อมารุ่งขึ้นเนี่ยหลวงพี่ก็ไปที่ถ้ำเอโรล่านะซึ่งเป็นถ้ำในพุทธศาสนาในพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาเชน ศาสนาเชนนี่ไม่ไม่ใช่ศาสนาเซนนะไม่ใช่ลัทธิเซนศาสนาเชนนี่เป็นพวกนุ่งลงห่มฟ้าพวกชีเปลือยอ่ะ แต่ว่า รัฐบาลอินเดียเนี่ยจะไม่ให้ <coughs> จะไม่ให้พวกนักบวชของเชนเนี่ยออกไปเผยแพร่ลัทธินอกประเทศให้แบบว่าเปลือยได้เฉพาะใน ในอินเดียเท่านั้นนะก็มีถ้ำที่มีความงดงามนะถ้ำเอ่อออโรรานี่ก็ประมาณปีเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วนะ เพราะนั้น หลังจากนั้นนะหลวงพี่ก็นั่งรถไฟเป็นรถรถนอนนะไป เอ่อ เมืองหลวงของรัฐ มัธยประเทศที่เมืองสารจีโอ้หลวงพี่แบบทึ่งมากเลยกับ ขบวนรถไฟของอินเดียเพราะว่ารางของบ้านเราเนี่ยประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรสี่สิบแต่ของเขาว่าสองเมตรแล้วตู้นอนเขาตู้เขาเนี่ยใหญ่มากนะแล้วเขาเขาลากทีนึงเนี่ยยี่สิบตู้แล้วก็ยังมี การบรรทุก สิ่งของอะไรอีกเยอะแยะเลยแล้วรถหัวรถจักรเนี่ยเขาใช้เป็นแบบว่าเครื่อง ผลิตไฟฟ้าตัวใหญ่ๆเลยอ่ะตัวใหญ่ๆแบบกว้างเมตรนึงเลยเป็นหม้อหม้อผลิตไฟ แรงสูงเลยที่แบบมีแรงดึงหลวงพี่เห็น การขนย้ายรถทหารเนี่ยถึงประมาณห้าสิบคันเนี่ยด้วยรถไฟขบวนเดียวเนี่ยรถรถทหารประมาณรถสิบล้อเนี่ยเห็นแล้วทึ่งมากนะทึ่งมากกับโอ้โหรางที่กว้างนะแล้วก็มีโอกาสได้ได้ได้นอนแต่ว่า รถนอนของอินเดีย นะหรือรถนั่งของอินเดียเนี่ยมันสู้เมืองไทยไม่ได้เพราะเรื่องราวของความสกปรกและอย่างคนมันเยอะคนมันจะแน่นไปหมดเลยนะแน่นไปหมดแล้วก็เอ่อ เตียงนอนเนี่ยที่เขากั้นให้เนี่ยก็ไม่มีม่านปิดไม่มีแล้วของเรามีแค่สองชั้นของเขามีสามชั้นหลวงพี่ยังประทับใจผู้หญิงคนหนึ่งเลยเธอเป็นเด็กสาวแล้วเธอไปกับแม่เธอ แล้วเธอต้องการจะนอนใกล้กับแม่เธอแต่ว่าพอดี เออมันต้องไปนอนมัน ถ้านอนตาม ตาม ที่นั่งเนี่ย เออเธอจะนอนเหนือ เอ่อโยมที่ไปด้วยนะ โยมก็เลยขอร้องว่าขอเขานอนข้างบนได้ไหมว่าเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ยอมบอกจะดูแลแม่ โอ้ยพี่แบบเห็นแล้ว แบบไงอ่ะซึ้งอ่ะซึ้งนะหญิงไม่ยอมเปลี่ยนที่นั่งนะหลังจากนั้นหลวงพี่ก็ไปวันรุ่งขึ้นก็ไป พอนั่งรถไฟไปแล้วก็นั่งรถต่อไปเมืองสารจีไปชมสถูปของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชในประมาณปีพศสามร้อยแล้วก็มี อัฐิธาตุของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรที่ที่ว่าเมืองไทยเคยอัญเชิญมาก็เอามาจากที่เมืองสารจีนี่แหละ นะโหแล้วตอนวันกลับวันสุดท้ายวันที่สิบนะเมื่อวานประทับใจมาก นั่งมาในเครื่องบินนะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะเขานั่งอยู่ข้างหน้าหลวงพี่เนี่ยแล้วเขาอุ้มลูกน้อยไว้นะลูกน้อยก็ยังเล็กอ่ะประมาณสักขวบเศษๆอ่ะ แล้วเหมือนลูกเขาจะไม่ค่อยสบายตาดูแบบตาแบบลอยๆเศร้าๆอะไรเงี้ย แล้วพอดีแบบว่าคนที่นั่งอยู่ด้านในเนี่ย เขาอยากจะออกมาเข้าห้องน้ำผู้ชายคนนี้เขาเลยต้องอุ้มลูกเขาเนี่ยลุกขึ้นยืนนะแล้วก็ แล้วก็แบบว่าลูบหัวลูกกอดลูกแล้วก็ลูบหัวลูกแบบแบบปลอบโยนอ่ะโอ้โหมันเป็นภาพที่แบบ มันประทับใจมากอ่ะกลายเป็นว่าไปดู ไปดูถ้ำแล้วกลับไปซาบซึ้งกับ กับความรักของพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันโหแบบเราไม่ค่อยเคยเห็นนะผู้ชายที่แบบว่าร่างกายกำยำแต่เขารูปหล่อนะแล้วมีเขารูปหล่อแต่ว่าโอ้เขาลูบหัวลูกเขาแบบแล้วก็เอ็นไปเอ็นมาแบบว่าคือเหมือน โยกตัวไปโยกตัวมาให้ลูกแบบว่าได้พักผ่อนอะไรเงี้ยโอ้เป็น หลวงพี่กลับมองว่าโอ้โหทริปนี้ มันได้อะไรที่แบบว่า คุ้มค่ามากนะคุ้มค่าการเดินทางเพราะการเดินทางเนี่ยมันก็คือการศึกษาเรียนรู้เหมือนกันนะแล้วก็เลยได้มีโอกาสสวดมนต์แต่ไปทุกที่ก็ได้สวดมนต์นะเพราะว่ามีคณะพระสงฆ์ไปตั้งสิบหกรูป สวดมนต์กันก็คือ นะแล้วก็โอ้โหแบบเด็กอินเดียผู้หญิงผู้ชายประมาณปสามพอพวกหลวงพี่สวดเสร็จเขาก็สวดต่อเขาสวดพุทธัง สรณัง คัจฉา มิโอ้ฟังแล้วมันขนลุกสู้เลยอ่ะเนี่ยนี่ก็คือแบบ ได้ไปอินเดียมาในงวดนี้ก็ได้ ข้อคิดนะได้เห็น ความรักของพ่อที่มีต่อลูกนะความเห็นของ ลูกที่มีต่อแม่หรือแม้แต่บนเครื่องบินอีกเที่ยวหนึ่งเนี่ยเพราะว่างวดนี้นั่งเครื่องบินสี่เที่ยว อีกลูกอีกอีกอีกเครื่องนึงเนี่ยนะก็ ผู้หญิงอุ้มลูกอยู่นะแล้วนั่งริมทางเดินเพราะเธอนั่งเข้าไปข้างในลำบากพวกเราก็จะขอให้เธอเข้าเปลี่ยนที่นั่งเธอก็บอกไม่ยอมเพราะว่า เธอต้องการจะดูแลลูกเธอเหล่านี้เป็นต้นนี่คือความรักของแม่กับลูกความรักของลูกกับแม่ความรักของพ่อกับลูกนะกลับไปประทับใจในสิ่งเหล่านั้นนะซึ่งเป็นเป็นความสัมพันธ์เป็นพื้นฐานของความรักนะในหลักพรหมวิหารธรรมนะที่ พ่อแม่ก็ปรารถนาที่จะเห็นลูกนั้นเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จใน ชีวิตนะ การได้ พบผู้คนแต่อินเดียค่อนข้างจะสกปรกเพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของอินเดียที่ว่าเขาต้องการทำให้สกปรกเพราะว่ามองไปเนี่ยมันขยะทั้งนั้นเลยเนี่ย นะ เพราะว่าเขาต้องการเอาความสกปรกเนี่ยสู้อังกฤษอังกฤษต้องยอมอ่ะต้องยอมคืนอินเดียและอย่างพวกหมูเนี่ยเป็นแบบหมูป่าเลยนะจมูกยาวๆอ่ะแบบพันหมูป่าจะคุ้ยเขี่ยตามกองขยะเพราะคนอินเดียเขาจะไม่กินหมูนะเพราะมันสกปรกนะวัวเขาก็ไม่กินเพราะถือว่าเป็นเพราะที่อินเดียจะนับถือศาสนาฮินดูนะซึ่งเชื่อว่าวัวนั้นเป็นพาหนะของพระศิวะเหล่านี้เป็นต้นนะโอ้ได้ไปชมแล้วก็ โอ้ประทับใจนะก็คุ้มค่ากับการเสียเวลานะที่ไปนะเพราะนั้น ชีวิต มันก็พึงที่จะได้มีความ งดงามเบิกบานประดุจสวนดอกไม้นะที่มี ดอกไม้มากมายหลากหลายพันนะต่างสีสันนะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่านายมาลาการนะ การสั่งสมบุญกุศลการสั่งสมกุศลธรรมเนี่ยประดุจนายมาลาการที่ เลี้ยงร้อยดอกไม้นานาชนิดเข้ามาเป็นพวงมาลัยเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้มี ชีวิตที่มีความเบิกบานสวยงามเหมือนเหมือนดอกไม้นะซึ่งดอกไม้นี่หลวงพี่ก็มาเห็นที่เชียงใหม่นี่แหละใช้งบประมาณสามสิบล้านในการจัด งานแสดงไม้ดอกไม้ประดับ นะแต่ว่าเพิ่งจบไปเขาใช้เงินเยอะแต่ว่าก็คุ้มเพราะว่านักท่องเที่ยวมา เอ่อเยอะมากนะนี่ก็เป็นของขวัญนะของชีวิตที่สังคมก็ดีธรรมชาติก็ดีได้ให้กับเรานะที่เราพึงจะได้ มีความเมตตามีปฏิสัมพันธ์นะมีความ ดำรงตนอันละเอียดอ่อนนะการได้ซึมซับเรื่องราวที่น่าประทับใจนะเราก็จะพบคุณค่าอันมหาศาล นะ ที่จะมีจิตสำนึกนะอันงดงามนะแล้วก็พึงพอใจในความสงบทางใจนะเพราะอย่างที่หลวงพี่จะคุยอยู่บ่อยๆคือเรื่องของตัวรู้นะตัวรู้ที่เรารู้เช่นเรากระพริบตาเนี่ยเราเราก็รู้นะแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเรากระพริบตาได้เนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะลองลองไปทำดูนะเพราะฉะนั้น ความละเอียดอ่อนของชีวิตนะการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นการเข้าใจผู้อื่นนะการสื่อสารด้วยความมีเมตตาความเข้าอกเข้าใจ นะการยอมรับฟังนะมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะเพราะว่าชีวิตของเรานั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดของชีวิตที่ไม่เท่ากัน นะบางคนก็รวยบางคนก็จนนะบางคนโอ้เมื่อกี้ผ่านมาเห็นรถเบนซ์ สีดำสวย นะแต่ว่าถ้าเป็นคนจนเราจะไม่มีโอกาสนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ ชีวิตแต่มันก็อยู่ที่กรรมนะที่เราได้ทำสั่งสมเป็นบุญกุศลมาเพราะนั้น ความเข้าใจในชีวิตนะความสำคัญ ของการดำรงชีวิตก็ดีความสัมพันธ์ต่างๆก็ดีนะ เป็นเรื่องที่มีความงดงามนะที่ เราสามารถจะมีความรู้สึกที่จะมีความสุขได้อย่าง เบิกบานใจนะแต่แต่แต่ความสุขเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเราจะมีความสุขตลอดเวลามันไม่ใช่นะ นะเพราะว่าในโลกธรรมแปดก็บอกว่าสุขก็ต้องมีทุกข์นะเป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นไม่มีสุขอย่างเดียวหรือไม่มีทุกข์อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้มีความ สัมพันธ์นะมีความเข้าอกเข้าใจผู้คนที่เราได้พบเจอในระหว่างเส้นทางนะหลวงพี่ไปงวดนี้ก็ได้รู้จักกับ พระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์นะ หลายๆท่านนะเพราะฉะนั้นการพบกันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสูญเปล่านะการพบเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะการที่เราได้พบเจอรู้จักกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะนั้น การดำรงชีวิตนะด้วยความกระตือรือร้นมีแรงกระตุ้นนะมีความสงบในจิตใจเนี่ยนะก็ถือว่าเป็น ความเบิกบานของชีวิตได้อย่างมากมายนะ ในวันนี้อยู่ที่วัดน้ำตกแม่กลาง มีความ สวยงาม อยู่เชิงดอยอินทนนท์ดีหนักหนา น้ำตกแม่กลางเป็นน้ำตกคู่กับน้ำตกแม่ยะเช่นนี้นา แต่น้ำตกแม่ยะใหญ่กว่าอย่างมากมาย มองด้านหลังคือโลหะปราสาทนั่น ที่สร้างสรรค์เพื่อบูชา พระจุฬามณีเช่นนี้ได้ ขอให้เราฉลาดในอรรถฉลาดในธรรมในทันใด ยังแบบแผนแห่งธรรมให้ดำรงอยู่ไซย่อมงดงาม การเปล่งคำว่า ภัควานั้นดียิ่ง หรือแม้แต่พุทโธก็เป็นสิ่ง ที่ดีมั่น เทวดาและมนุษย์ย่อมสรรเสริญเช่นนี้พัน ดำรงตนด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนั้นย่อมงดงาม ด้วยเหตุนี้เราจึงบรรลือสีหนาท เป็นการประกาศพระศาสนาอย่างมุ่งมั่น องค์พระศาสดาเปรียบประดุจ ราชพญาราชสีห์ผู้งามครัน เปล่งพระสุรเสียงนั้น อย่างงดงาม เฉกเช่นเดียวกับ พระเจ้าอโศกมหาราช การสร้างเสาอโศก ที่ท่าน ยุรญาต ไปทุกที่ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ หัวสิง สามตัวเช่นนั้น มี หลวงพี่ไปเจอที่เมืองสารจี น่าทึ่งใจ ในงวดนี้นะได้ไปชมถ้ำอาชันตาและถ้ำออลล่าเช่นนี้นั่น มีทั้งพุทธศาสนาฮินดู และเชนพัน แต่เชนนั้นห้ามเผยแผ่นอกจากอินเดีย เพราะเชนนั้นนุ่งลมและห่มฟ้าเปลือยกายนักหนาเช่นนั้นนี่ เห็น ภาพเชนแล้วนึกถึงนกเขาในทันที ที่ไม่ขันเป็นเช่นนี้ กันหรือไร หรือแม้แต่สถูปที่พระเจ้าอโศก ได้ทรงสร้างที่เมือง สารจีนั่น และยังมีสถูปของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเช่นนี้พลัน ที่เมืองสารจีนั้นย่อมงดงาม แต่การเดินทางไปนั้นลำบากยิ่ง ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเช่นนี้ได้ เพราะหนทางระยะทางนั้น ช่างไกล ขอให้เรา <coughs> รู้ได้อย่างดีงาม ในตายนะสูตรเช่นนี้นั่น ที่ตายนะเทพบุตรกล่าวขานขันเป็นหนักหนา ถ้าบุคคลจะทำความเพียรเช่นนั้นนา พึงบากบั่นทำความเพียรให้มั่นคง หรือแม้แต่ในอุปเนยยสูตรเล่า พระศาสดาทรงตรัส ไม่ขัดเขินว่าชีวิตคืออายุ ที่มีน้อยอยู่เหลือเกิน ย่อมถูกต้อนเข้าไปเรื่อยอย่างแน่นอน ย่อมไม่มีผู้ป้องกันเช่นนี้ได้ หากเราเล็งเห็นภัยนี้ไซเป็นหนักหนา มุ่งสู่ความสันติสั่งสมกุศลกรรมเช่นนี้นา ย่อมนำพาความงดงามในจิตใจ หรือแม้แต่ในอรรถกถาอุปเนยสูตร มีถ้อยคำว่าชีวิตสุขและทุกข์ทั้งหมดนั่น ประกอบด้วยจิตดวงเดียวเช่นนี้พัน ขณะของจิตนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วพลัน ขอให้เรามีความสัมพันธ์ในการดำรงชีวิต ด้วยเรื่องราวที่น่าคิดประทับใจเช่นนี้นั่น มีสามัญสำนึกที่งดงามเช่นนี้พัน เพราะความพบ <coughs> เพราะความพบเจอนั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญ การพบเจอไม่มีการสูญเปล่า มีเรื่องเล่าได้มากมายไม่ขัดเขิน ขอให้ เรา ดำรงตน เหมือนอย่างเคย แม้ อกหักไปบ้างไม่เป็นไร แต่จะให้ ลบการอกหักของชีวิต เหมือนลบไฟล์คอมพิวเตอร์เช่นนี้นั่น ไฟล์คอมพิวเตอร์กับชีวิตไม่เหมือนกัน ฉะนั้นต้องยอมรับความเสียใจ ในคาใดที่มีความสุขสงบ เข้าใจพบผู้คนบัณฑิตได้ สิ่งเหล่านี้ย่อมงดงามประจำใจ ตามหลักธรรมมงคลสูตรไซที่งดงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ในเรื่องราวของอุปเนยสูตรในเรื่องราวของ อรรถกถา นะในเรื่องราวของ นิทานันทิสูตรนะและก็ตายนาสูตรในพระไตรปิฎกเล่มนี้หลวงพี่ยังไม่ได้อ่านให้ฟังเลยนะแต่ว่า เอ่อขออ่านให้ฟังนิดหนึ่ง ก็คือถ้าบุคคลจะทำความเพียรพึงทำความเพียรนั้นจริงๆพึงบากบั่นทำความเพียรนั้นให้มั่นนะเหล่านี้เป็นต้นนะหรือชีวิตมีอายุประมาณน้อยนะที่เราต้อง ขวนขวายนะ อย่างดี นะอย่างมุ่งมั่นว่าพระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าชีวิตคืออายุมีประมาณน้อย ถูกต้อนเข้าไปเรื่อยเมื่อบุคคล เดินพร